สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งมาฝากอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ้านไผ่เมืองพล สำหรับบ้านไผ่เมืองพลนี่ก็ครองแชมป์มาหลายสมัยแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วนั้นหลุดเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เฮาตามงวดใหม่กันเลย งวดวันที่1เดือน8ปี63อันนี้เป็นชุด2ตัวค่ะ วันนี้สิได้นำชุด2ตัวและ3ตัวมาฝากเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพล เพิ่นให้มาหลัก2กับหลัก3 2นี่เพิ่นก็ให้20 21 24แล้วก็25หลัก3ก็สิมี30 31 34 35นี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็น ชุด2ตัว เดี๋ยวเราไปเบิ่งชุด3ตัวกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุด3ตัวค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะเนาะ ชุด3ตัวก็สิมี452 047 821 647 311 527 124แล้วก็512ชุด3ตัวมันก็มี ให้8ตัวค่ะ8หาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ เป็นแนวทางนำมาแบ่งปัน ขอบคุณบ้านไผ่เมืองพลนำเนาะค่ะเนาะ มันมีน้ำใจมาแบ่งมาปัน ก็เลยนำมาแบ่งปันต่อค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผ่เมืองพลชุด2ตัว3ตัว อันนี้ชุด2ตัว 2ตัวกับ8หาง3ตัวกับ8หางค่ะพี่น้องค่ะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้นำเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มีอีกแอดหนึ่งค่ะมาฝากค่ะอันนี้ของแอด กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ กรกาฬสินธุ์งวดวันที่1สิงหาปี63รัฐบาลเม็ดเดียว เขาก็จะเห็นของกรกาฬสินธุ์นี่ แบบนี้ชุดแรกค่ะพี่น้องครั้งแรกมันชุดแรกครั้งแรกค่ะ สุเทพก็จะให้มาเป็น ชุดคือกันกับไปบ้านไผ่ แต่บางวันนี้เพิ่นฟันให้เม็ดเดียว ฟัน8แล้วก็987 87 98อันนี้ของแอดกรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเด้อ เป่าไปซื้อค่ะอันนี้มันสิตรงกับเลข เด็ดเลขมงคลเนาะค่ะเนาะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะก่อนมันสิแพง ค่ะลอตเตอรี่ออกแล้วก็ รีบจัดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าละพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องค่ะ อันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออโหสิกรรมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อ เห็นชัดบ่ค่ะ มือสั่นเนาะค่ะไทย กรกาฬสินธุ์987 2ตัวก็87แล้วก็89ฟัน8วิ่ง8นะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะของกรกาฬสินธุ์